การต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับไปที่ หมู่บ้าน 20 หลังนะคะ หลังจากที่พอลเลนนะคะ มาตัด ใบข้าวค่ะ ที่บ้านของแม่ควานค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็ฝนก็ตกนะคะ ให้ดูบรรยากาศค่ะ ตอนฝนตกค่ะ
ผมมาเรื่อยๆครับตลอดทางเลยครับนี่ขากลับครับ FC ตอนเช้ามาไม่ตกนะครับผม ขากลับฝนตก เย็นชุ่มฉ่ำเลยครับผม
ต้นข้าวก็ค่ะ ได้น้ำฝนค่ะ
เขาอยู่บ้าน
อันนี้ตกไม่มีฟ้าร้องอะไรนะคะ ตก
เทลงมาเลยครับ มือตรงไหนเทตรงนั้นเลยครับ เพราะว่าเป็นพายุเข้านะครับผม
เขาอยู่เข้ากับคอนเลน
ครับพายุเข้าครับผมถึงสิ้นเดือนครับผม
คอนเลน แม่ควานก็ไม่ได้ดู
ครับ
โทรทัศน์นะคะโทรศัพท์นะคะ แต่คอนเลนว่าพายุเข้าค่ะ
ครับผมเข้าครับช่วงนี้พายุเข้าครับ ก็ตก 3-4 วันติดต่อกันแล้วครับผม
ก็ต้องขับช้าๆนะคะ เวลาฝนตกค่ะ
ครับ ไปด้วยความระมัดระวังครับผม
เพื่อ ความปลอดภัยค่ะ
วันนี้ก็ถ่ายให้ทีได้ชมบรรยากาศตอนฝนตกนะครับผม เย็นชุ่มฉ่ำนะครับ วันนี้ครับผม โดดตกข้างทางครับให้ทีได้ชม บรรยากาศครับท้องทุ่งนานะครับผมวันนี้
ได้เปิดไฟหน้าไหมควันเลย
เปิดเรียบร้อยหมดแล้วครับผมเปิดหมดแล้วครับ
ค่ะ เพราะว่าต้องเปิดไฟค่ะฝนตก เพราะว่ารถที่มาตรงข้ามเราก็จะได้เห็น
ครับรถสวนไปสวนมา
ไฟค่ะ
ก็จะได้เห็นนะครับผม น้องชิมองก็ไปหาคุณหมอนี่
วันนี้คิมอมก็ไปหาคุณหมอฟันนะคะ แต่ว่า วันนี้คุณหมอค่ะเก็บอุปกรณ์นะคะ ไปที่โรงพยาบาลนะคะเพราะว่าเป็นวันศุกร์ค่ะ คุณหมอก็นัด วันจันทร์ค่ะ คุณออมค่ะ สวัสดี FC นะคะ
สวัสดีค่ะ
จะพาไป ถอนฟันน้ำนมนะคะ ไม่หลุดค่ะ ก็โยกแล้วค่ะ โยกแล้ว แต่ว่าไม่หลุดค่ะ ต้องไปให้คุณหมอถอนให้ค่ะ เดี๋ยวโตขึ้นฟันไม่สวยก็จะว่าคุณแม่ไม่พาไปพบคุณหมอ
เริ่มซาแล้วครับผม FC ครับผม เริ่มซาแล้วครับผม
ก็ตกตกหยุดหยุดนะคะ
ตรงที่พญายิวจะฝนตกไหมเนาะ
ตรงที่พยายูเอ๊ะไม่ใช่บ้านของเราเหรอ
ครับผมบ้านของเราสงสัยตกไหมเนาะนี่ โอ้ยจะตกอีกแล้ว
ก็เริ่มตกมาอีกแล้วค่ะเมื่อกี้ก็หยุดค่ะ นี่เรากำลังจะไปถึงบ้าน ตราดนะคะบ้านของ
ซีอูครับ
CEO นะคะ
แล้วก็คุณตาตุ๋ยครับผม ไก่ซอนมองเลี้ยงคุ้ยครับ คนเสือเหรอครับเอฟซีครับผมอยู่ขนาดนี้แหละครับผม คนเลี้ยงคุ้ยครับผม
เดี๋ยวจะให้ดูโรงเรือนค่ะของ CEO นะคะ
นี่ครับอยู่ข้างหน้าเลยครับ FC ถัดลงไปก็ เป็นโรงเรือนของ CEO ครับโรงเรือน วัวเรือนควายครับผม
ช้าๆหน่อยจากคอนเลน
ครับ
นี่ค่ะบ้านตราดค่ะ
บ้านตราดครับผม
วันนี้เราคงจะไปเก็บมูลให้กับพ่อเสก ไม่ทันนะคะคุณปู่จะเก็บแล้วหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะคะแต่คิดว่าคงจะเก็บแล้วค่ะ
ครับ นี่ครับโรงเรือนของ CEO ครับมีหลังคาเป็น ธงชาติไทยครับนู่น
ไม่เห็นเลยคอนเลน
นะนู้นไง
ไม่คอนเลนก็อันนี้รถซิมจะได้เห็น <laughs> โอ้ นี่นะคะเห็นไหมคะที่เป็นหลังคาเป็น ธงชาตินะคะ นี่ค่ะโอ้ต้องขออภัยด้วยนะคะมีลายน้ำเกาะที่กระจกค่ะ
ก็เลี้ยวซ้ายกับไปบ้านตะกลางครับป้ายครับ7 กิโลครับผม
โอ้ไม่ทันป้ายค่ะคอนเลนเลี้ยวโกนค่ะ เรากำลังจะไปหาพ่อใหญ่ค่ะช้าๆคอนเลนเห็นป้ายไหมคะ นี่บ้านตากลางค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เรากำลังจะข้ามสะพานนะคะ สะพานเชื่อมระหว่างอำเภอสตึกกับอำเภอท่าตูมค่ะ ช้าๆค่ะคอนเลน
น้ำมูลครับ
เป็นแม่น้ำมูลนะคะ
น้ำมูลน้ำชีครับผม
อำเภอท่าตูมก็อยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะอำเภอสตึกก็อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเป็นสะพานเชื่อมระหว่าง บ้านพี่ เมืองน้องบ้านพี่บ้านน้องเอ๊ะถูกไหมคะเลน
ครับ
ยินดีต้อนรับค่ะสู่หมู่บ้านช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลก ค่ะก็มาถึงแล้วนะคะบ้าน20หลังค่ะ
คาดออกมาได้เยอะเลยนะครับไม่ใจดีเลยนะครับ
วันนี้ก็มาได้ช่วยอยู่ครับแป๊บหนึ่งครับผมวันนี้มาช้าดีกว่าไม่มาครับผม
ไปไหนมาครับ
วันนี้ก็ไปตัดใบข้าวมาครับผม
โอ้
ครับ
ปกติลุงเรนจะเข้าทุกวันนะครับ
ครับ
วันนี้ คุณพ่อไม้มา
ครับ
ติดกลิ่นหรือเปล่าครับผม
วันนี้เปลี่ยนให้ควันไหม
วันนี้ค่ะ
จู่โจมเข้ามา
ควานไม้เป็นคนกวาดอึให้กับพ่อเสกนะคะ
ครั้งสองครั้งเลยนะครับก็ วันๆเหมือนกันครับผมตกใจนะครับ
สงสัยคุณกันมั้ง
แต่ไม่คุ้นกันครับผม
สงสัยคุณเตะกันโรงเรียนมั้งครับผม
เสร็จหรือยังคะควานเลน
ครับ
เสร็จหรือยังคะกวาด
เสร็จแล้วครับผมก็เอา
ที่กวาดได้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็ให้รับชมปฏิกิริยาของช้างตกมันนะครับทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ที่ทำได้ครับที่ทำได้ครับได้กันนี้ก็เอาแค่นั้นครับผม
วันนี้พ่อเสกก็ยังตกมันหนักนะคะ
เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับในช่อง Family สีทับไทยนะครับผม
วันนี้ควานเลนก็
ตัวบายบายท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับ
มาทันค่ะนิดนึงค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับในช่อง Family สีทับไทยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็เหมือนจะออกไม่ค่อยเยอะเนาะ ไม่จริง นี่เนาะมันจะออกเป็นช่วงเนาะ
4 เดือนเต็มแล้วครับ
แต่ผมว่าออกไม่ค่อยเยอะนะ ดูพื้นไม่ค่อยเปียกเลย
วันนี้รู้สึกว่าจะออกน้อยอยู่
2 วันแล้วที่ยัง
ถ้าเป็นแบบนี้ก็อีก 2-3 วันก็น่าจะหยุด
ใช้ไม่อยากคืนวันนี้ไม่อยากคืน
พื้นไม่แฉะแล้วนะคะพื้นที่พ่อเสก
ครับ
หรืออาจจะหยุดวันนี้ก็ไม่รู้นะ
ยืนค่ะ โอ้
พอ
เกาะส่วนตัวจะสูงมากเลยพ่อเสก
วันที่ 7วันนี้ 4 เดือนพอดีครับใช่ไหม
เดือนแล้วครับ
4 เดือนแล้ว
4 เดือนแล้ววัน
วันนี้เดือนแล้ววันนี้
โอ้4 เดือน4 เดือนพ่อเสกตกมันค่ะ4 เดือนเต็มวันนี้
เดือนเต็มแล้วจ้า
แต่ก็ดูไปก็ไม่ค่อยตกหนักเหมือน ทุกวันที่ผ่านมา2 วันแล้วครับเห็น2 วันแล้ว แต่เริ่มเจอ จะปิดโบนน้ำมันแล้วก็หรือยังไงก็ไม่รู้เนาะ
หายแล้วแหละนานแล้ว
ครับ4 เดือนแล้ว
หายแล้ว
อยากไปเที่ยวอยากออกไปอาบน้ำแล้วพ่อเสก
ได้
เพราะว่า
ไทย
4 เดือนแล้วเนาะ
ทำไมทันทำไมพวก
ยังได้ดู เนาะต้นไม้ต้นไรครับผม โอ้แต่เรามาถึงก็ เคาะละครั้งนี้แล้วครับ FC เป็นควานมาไม่ได้เลยครับอ้อนขอกินอย่างเดียวเลย คิดถึงครับ
คิดถึงควานเลนค่ะเคาะระฆังอีกแล้วค่ะ
วันนี้ก็ฝนตกตลอดเส้นทางเลยนะครับวันนี้ ฝนตกครับผม
ก็กวาดได้เท่าที่กวาดนะคะ ถ้าควานเลนกวาดก็จะกวาดได้สะอาดนะคะ
ฟันไหมเป็นยังไงเก็บวันนี้เป็นยังไงครับ
โอ้ สวัสดีครับผม วันนี้จู่โจมผม2 ครั้งครับ
จู่โจมพลาดเหรอ
น่าจะจู่โจมคลาดเขาจะคว้าคลาด แบบว่าเขา ยังไงไม่รู้นะครับผม
อ๋อพอระแวงมั้ย
ปกติก็ไม่ค่อยได้มานะครับ
ปกติก็จะเป็นควานเลนนะคะกับ
ติดกลิ่นมั้ง ครับเรียนจะเป็นขาประจำแล้วก็ให้เขา
คุณปู่ค่ะ
สัมปทานเลยใช่ไหม
จะเข้าง่ายกว่า
ให้เขาเรียกสัมปทานเลยใช่ไหม
ครับเข้าง่ายกว่านะ
ครับ
ควานเลนก็จะเข้าง่ายกว่าค่ะเพราะว่ากวาดประจำค่ะ
ชินกัน
ครับดูอาหารอะไรก็ประจำครับ ครับ
เพราะว่าควานเลนนี่ก็จะโยนหญ้าให้กับพ่อเสกทุกวันนะคะก็อาจจะ
ถ้าผมโยนทางนู้นทางนี้ก็อีกรับกันเลยครับผม
ชินกันนะคะ
ทางพอทางนี้โยนให้หนึ่งเสกเขาก็แหว่งโซ่ครับต้องโยนทั้งสองครับผม
ทางนู้นก็เคาะระฆังค่ะ <laughs> ถ้าโยนฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็
ต้องโยน
ร้อง
ขอกินเหมือนกัน
อ้อนนะคะอ้อนขอกินพ่อเสกถ้าโยนฝั่งพ่อเสก ทางพ่อใหญ่ก็เคาะระฆังค่ะ
ครับ กลับไปกลับกันมาครับ
แต่มาเป็นไงช่วยข้องไงมันจะเล่น
ค่ะก็ กวาด 2-3 วันที่ควานเลนกวาดมูลให้กับพ่อเสกก็ พ่อเสกให้กวาดง่ายมากเลยค่ะ
ครับผม ไปวันนี้เปลี่ยนควัน
เป็นควานกวาด
เปลี่ยนควันไม่กว่า
บอกโบ๊ะนะโบ๊ะเนี่ยที่ทำ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ทีทุกท่านนะครับผมรับชมกันพอสมควรแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามในช่องพลายทางเงินแล้วก็ช่อง Family สีทับไทยก็
ครับผม
ช่องพลายหนุ่มสีด้วยนะครับผม
ช่องพานก็ภาคต่อไปก่อนนะครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับสวัสดีขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณคร
สวัสดีคัรับ
บ บ๊ายบายครับผม
สวัสดีค่ะ